ขอกราบและท่านผู้ฟังที่เป็นชนชาติไทยทั้งหลาย ขอกราบว่าท่านสร้างให้มันเกลียดกันเพื่ออะไร เราเป็นมิตรประเทศใช่หรือไม่ อย่าเอาเรื่องประวัติศาสตร์ ทุกประเทศทั่วโลก มีเรื่องอย่างเงี้ย มีอย่างเงี้ยทุกประเทศ อย่าเอาเรื่องเก่ามาสร้างความเกลียดชัง ไม่มีประโยชน์หรอกด้วยความเคารพครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับ วันนี้มีคลิปวิดีโอของหนุ่มใหญ่ชาวกัมพูชานะครับ เปิดให้เพื่อนๆได้ฟังนะ แล้วผมก็ใส่ซับให้เรียบร้อยตามนั้นเลยนะครับคำพูดของเขาจริงๆ หนุ่มกัมพูชาคนนี้ หนุ่มใหญ่เนาะหนุ่มใหญ่กัมพูชาคนนี้เขามีชื่อว่าเสงบุญแวงนะครับ หรือชาวกัมพูชารู้จักเขาในชื่ออาจาเอนะครับ เป็นผู้ก่อตั้งสถานีวิทยุ ABC กัมพูชาคลื่น 107.5 FM นะครับเขาบอกว่าคลื่นของเขาเนี่ยเป็นคลื่นเพื่อสังคมนะก็เหมือนประมาณว่าเป็นผู้จัดรายการวิทยุก็ว่าได้นะครับ เป็นชาวกัมพูชานะครับ บุคคลท่านนี้นะครับชอบออกมาพูดถึงเรื่องคนไทยนะครับรื้อฟื้นประวัติศาสตร์นะฮะเกี่ยวกับไทยเกี่ยวกับกัมพูชานะครับ ผมก็คลิปที่เพื่อนๆได้ฟังก็จะออกมาพูดว่าทำไมฝากถึงคนไทยที่ชอบพูดถึงประวัติศาสตร์นะฮะทุกชาติทุกประเทศเนี่ยก็มีเหมือนกันนะฮะแล้วท้ายคลิปก็ตบไปด้วยว่าไม่มีประโยชน์หรอกครับอะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้เอาตรงนะผมตั้งใจฟังบทความที่แกพูดเนี่ย ผมพูดตรงๆเลยนะฮะผมว่าเหมือนแกลืมมองตัวเองนะฮะคนอะไรเอาตรงๆนะฮะตั้งแต่ผมทำช่อง YouTube มาเนี่ยที่ผมเห็นนะครับ ผมเห็นมีแต่คนกัมพูชาชอบพูดถึงประวัติศาสตร์ ยุค Empire ยุค Khmer Empire อะไรด้วยซ้ำไป ยุคประวัติศาสตร์เขมรชอบมาเที่ยวที่ไทย มาเที่ยวที่อยุธยา แล้วชอบพูดว่าอยุธยาเนี่ยมันเคยเป็นของเขมรมาก่อน ไปเที่ยวที่ไหนก็ชอบพูดว่าที่เนี่ยมันเคยเป็นของเขมรมาก่อน ไปเที่ยวที่เพชรบูรณ์ เห็นวัดที่เพิ่งขึ้นทะเบียนยูเนสโกก็บอกว่าเป็นของเขมรมาก่อนนะฮะมาเที่ยวที่วัดพระแก้วก็บอกว่าเนี่ยมันเคยเป็นของเขมรมาก่อน มาเที่ยวที่ชลบุรีที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยนะครับ ต้องมีคำพูดว่ารู้ไหมดินแดนพวกนี้เคยเป็นของเขมรมาก่อน เฮ้ย มึง ชอบพูดว่าคนไทยเนี่ยชอบพูดถึง ประวัติศาสตร์ให้ทะเลาะกัน แต่มึงไม่เคย บอกคนในชาติมึงเลยนะฮะ ให้หุบปาก ให้รู้จักหุบปากบ้าง เอาจริงนะไม่อยากจะด่าคนแก่นะดู สังขารแล้วก็น่าจะ อยู่อีกไม่นาน แต่เฮ้ย มันใช่เหรอคำพูดที่คุณพูด นะฮะแล้วยิ่งออกมาพูดเรื่องเกาะกงเกาะกูดอะไรอย่างนี้ นะฮะ คือทำไมอ่ะมีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์พูดเหรอครับ ไทยเนี่ยเรามีประวัติศาสตร์เราเคยโดนมาแล้ว นะครับที่คุณบอกว่าเราเป็นเพื่อนบ้านกันอ่ะเราเป็นเพื่อนบ้านกันจริงครับผมไทยเคยเสียอะไรกลับคืนไป เขาพระวิหารครับผมเรามีบทเรียนแล้ว นะฮะ บ่งบอกว่าเขมรเชื่อใจไม่ได้ครับผม บ่งบอกว่าเขมรเชื่อใจไม่ได้ แล้ว ตอนนี้คุณยังอยากจะมา ได้เกาะกูดอีกคุณรู้หรือเปล่า ฮะ ซึ่งเกาะกูดไทยก็ปกครองมาตลอดแล้วจู่ๆอยากมาแบ่งเกาะกูด เราถึงต้องถกเถียงกันต้องคุยกัน นะฮะคุณบอกว่าเพราะพวกเขมรนี่แหละที่ชอบอ้างประวัติศาสตร์ ที่ชอบอ้างบอกว่าคนไทยไม่เคยมีมาก่อนนี่แหละแล้วยิ่งพวกนักวิชาการ ยิ่งพวกคนไทยที่ชอบแบบเหมือนด้อยค่าคนไทยด้วยกันเองชอบออกมาบอกว่าเฮ้ยคนไทยมาจากไหนคนไทยมาจากจีนคนไทยมาจากที่ไหนคนไทยมาจากลาวคนไทยมาจากเขมรเราเป็นเชื้อชาติเดียวกันครับผมยอมรับก็ได้ว่าพวกเราเป็นเชื้อชาติเดียวกันแล้วยังไงอะ ปัจจุบันนี้เราแยกประเทศกันเรียบร้อยแล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะผมได้ยินผมไปดูคนไทยบางคนบอกว่าอยากสอนคนไทยให้ยอมรับเพื่อนบ้านครับ ปัจจุบันนี้เรายอมรับเพื่อนบ้าน ทำไมเราจะไม่ยอมรับเพื่อนบ้านเรายอมรับเพื่อนบ้าน แต่นะฮะ คนพูดอีสาน ก็จะไม่ให้เขาเรียกว่าอีสานเหรอก็จะให้เขาเรียกว่าภาษาลาวอย่างนั้นเหรอบางคนคนลาวบางคนที่เป็นช่องใหญ่โตนะครับสกายอะไรไม่รู้ชอบออกมาบอกว่าคนลาวคนไทยคนอีสานคือคนลาว คนอีสานจะคือคนลาวได้ยังไงคนอีสานปัจจุบันนี้เขาเปลี่ยนเป็นคนไทยแล้วครับเปลี่ยนคุณเข้าใจคำว่าเช้งไหมเปลี่ยน ถ้าอยากเป็นลาวข้ามน้ำโขงไปครับผมไปอยู่ลาว โอเค อยากเป็นคนลาวข้ามน้ำโขงไปอยู่ลาวอยากเป็นคนไทย เราอยู่ฝั่งไทย นะฮะอยากเป็นคนลาวข้ามไปอยู่ลาวคุณต้องแยกตรงนี้ให้ได้ก่อน นะฮะคือคุณจะพูดภาษาอะไรก็แล้วแต่ ฝรั่ง มาจากอังกฤษได้สัญชาติไทยผมเรียกเขาว่าคนไทย ทำไมผมต้องเรียกเขาว่าอังกฤษเหรอฝรั่งเหรอไม่ครับผมเขามีบัตรประชาชนเขาเป็นคนไทย นะฮะ แล้วก็ คนไทยบางคน นิยมกัมพูชา นิยมเขมร หาว่าคนไทยเหยียดนู่นนี่นั่นบ้าง หาว่าดินแดน ตั้งแต่เราอยู่เนี่ยกี่รุ่นอายุคนละ อย่างผมเนี่ยผมบอกได้เลยละ4ชั่วอายุคนแล้ว ผมเคยเห็นคุณปู่ของผม ผมเคยเห็นคุณตาของผม ผมเคยเห็นคุณยายของผม นั่นนับเป็น3ชั่วอายุคน ปัจจุบันพ่อแม่ผมก็มี4รุ่นก็คือผมไม่รู้แต่ก่อนเพราะผมไม่เคยถามว่าตอนผมเป็นเด็กอยู่ แต่ผมจะบอกว่ารุ่นพวกนั้นตายไปหมดแล้ว แล้วผมจะต้องไปเช็คอีก800ปี 1,000 ปี มันใช่เรื่องหรือเปล่าที่ผมต้องมาสืบว่าตัวเองเนี่ยต้องรู้ให้ได้ว่าเอ้ย ประวัติศาสตร์มึงเป็นเขมรนะ มึงเป็นลาวนะมึงเป็นจีนนะมึงมาจาก เทือกเขาอะไรก็แล้วแต่ผมไม่สนใจ ปัจจุบันนี้บ้านเลขที่กูอยู่ในผืนแผ่นดินไทยกูเป็นคนไทย คำว่าคนไทยคือโลกยอมรับ ประเทศไทย โลกให้การยอมรับ ไทยแลนด์ โลกให้การยอมรับแคนโบเดียโลกให้การยอมรับลาวโลกให้การยอมรับเมียนมาโลกให้การยอมรับคือแค่นี้เองทำไมพวกคนไทยที่ ผมก็ไม่รู้นะครับเข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมเขาจะต้องให้คนไทยต้องแบบเฮ้ยกูต้องเป็นลาวเหรอ ตั้งแต่ไหนไปเอ้ยกูต้องเป็นลาวกูต้องพูดลาวกูต้องพอกูพูดอีสานหรือว่าลาวเนี่ยกูต้องยอมรับว่ากูเป็นคนลาวเหรอมันไม่ใช่นะครับผม คือยิ่งมีพวกคนไทยแบบเนี้ยผมอันนี้ก่อนจะผมจะพูดถึงไอ้พี่คนนี้นะขออนุญาตพาดพิงถึงคนไทยก่อนขออนุญาตไม่บอกชื่อเขาแล้วกันนะครับให้ พูดให้เพื่อนๆได้ฟังเชื่อหลายคนอาจจะไปได้เห็นใน TikTok Facebook YouTube นะฮะหลายๆคนนะฮะยิ่งเฉพาะอาจารย์ที่ชอบ แกะกระดุมนะครับผมพอออกมาพูดบ่อยๆเฮ้ย เรากำลังคุยกันใน episode คนละ episode คุณอยากจะรื้อฟื้นประวัติศาสตร์คุณก็รื้อฟื้นไปครับผม ผมไม่สนใจปัจจุบันนี้ผมสนใจว่าเอ้ยตื่นขึ้นกูจะต้องกินข้าวกับอะไรกูจะต้องทำงานอะไรได้เงินเท่าไหร่หาเงินมาซื้อสิ่งของที่ผมอยากได้มากมายเท่าไหร่ สนใจแค่นั้นกูต้องไปสนใจว่าชาติกำเนิดกูเป็นใครด้วยเหรอ What กูต้องถ้าเกิดกูไม่สนใจนี่กูต้องเนรคุณปะ เนรคุณปู่ย่าตายายปะ เฮ้ย มันใช่เหรอครับปัจจุบันนี้ยังเอาตัวไม่รอดเลยยังจะต้องให้กูต้องไปอยากรู้เรื่องคนโน้นคนนี้คนนั้นอีกไม่ใช่เหรอครับผม ทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดก็พอครับผมไม่ต้องไปคิดมาก ยิ่งคนเหล่านี้ออกมาพูดเท่าไหร่ก็ยิ่งสร้างความชอบธรรมให้คนประเทศนั้นๆลาวก็อยากได้อีสานครับผมใจจะขาดแล้วแต่ไม่มีปัญญาเอาถ้ามันรบเราได้ถ้ามันมีอาวุธเนี่ยมันเอาแล้วเขมรก็อยากได้อีสานครับผมเขมรก็อยากได้อีสานสระแก้วเอ่ยสุรินทร์ศรีสะเกษอุดร อยากได้ แต่มันเอาไม่ได้ สิ่งที่ผมพูดไม่ได้เกินความจริงนะครับ ถามว่าปัจจุบันนี้ยังมีประเทศชาติที่เขารบกันไหมตูมตามตูมตาม ก็เพราะว่าอ้างประวัติศาสตร์นั่นแหละเขมรอย่าทำเป็นรับไม่ได้ คนที่ชอบพูดถึงประวัติศาสตร์ทุกวันนี้คุณเข้าไปเลยเพจแคมโบเดียแคมโบเดียทุกวันนี้ อ้างว่าไทยแม่งคนไทยไม่มีแผ่นดินอยู่ด้วยนะ คนไทยประเทศไทยเนี่ยไม่มีแผ่นดินอยู่เลยนะเอ้าแล้วกูมาจากไหนวะเนี่ยกูไม่มีแผ่นดินอยู่ เฮ้ยกูเกิดมาจาก วิวัฒนาการห้องเกิดมาจากห้องทดลองหรือเปล่าหรือว่าเราเป็นเอเลี่ยนคนไทยนี่เป็นเอเลี่ยนหรือเปล่า เรามาจากต่างดาวไหมลงมาจุติอยู่บนโลกแล้วเรายึดแผ่นดินอย่างนี้ไหมครับ เวอร์ ก็เป็นคนเกิดจากพ่อแม่นี่แหละสืบเชื้อสายกันมาเรื่อยๆนะฮะแต่เผอิญว่าตกอยู่ผืนแผ่นดินไทย แล้วจะต้องให้กูไปสืบ อีกทำไม ปัจจุบันนี้เขามีบัตรประชาชนว่าเอ้ยยอมรับว่าเราเป็นคนไทยมีทะเบียนบ้านมีแต่งงานก็มีทะเบียนสมรสนะฮะหย่าก็มีทะเบียนหย่าลูกเกิดก็มีใบแจ้งเกิดกูยังต้องไปสืบอะไรอีกแล้วทั่วโลกให้การยอมรับว่าประเทศไทยคืออยู่ตรงนี้นะ ขอบเขตประเทศไทยอยู่ตรงนี้นะคือจบ กูจะพูดภาษาอะไรแล้วกูต้องเป็นคนประเทศนั้นเหรอ เวอร์ ไร้สาระผมพูดตรงๆนะครับไร้สาระนะฮะอย่าไปฟังพวกนี้ครับผมเสียเวลาพูดกับมันให้ตายยังไงมันก็ไม่สนคือเข้าใจป่ะตะกะที่ว่ากูจะเอาชนะ กูจะให้พวกมึงยอมรับในสิ่งที่พวกมึงเป็นน่ะ สมมติว่าเพื่อนๆพูดอีสานคุยลาวอ้าวเพื่อนๆเข้าใจป่ะ เรามีภาษาเป็นของตัวเอง เป็นภาษาไทย สร้างมา จะบอกว่ากูต้องไปศึกษาอีกอะ คนที่ศึกษาก็ศึกษาไป จะต้องให้คนไทย70ล้านคนรู้ทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้เว้ย นะฮะมันมีนักวิทยาศาสตร์มันมีแพทย์มันมีหมอมีวิศวกร นะฮะมันมีนักแสดงมันมีอะไรเยอะแยะก็แตกแขนงกันไปสิครับผมคุณอยากรู้คุณก็ไปศึกษาพอคนที่เขาไม่รับรู้หรือไม่อยากรู้ก็อย่าไปคะยั้นคะยอเขาแค่นั้นเอง นะฮะอย่าเอาความอยากรู้ของตัวเองไปยัดใส่คนอื่น โดยที่เขาไม่ได้สนใจ นะฮะ สิ่งที่ผมอยากพูดจริงๆมีเยอะนะไว้จะพูดให้ฟังเรื่อยๆเรื่องพวกนี้ ก็อยากจะตอบกับนายเสงบุญแวงคนนี้นะครับว่าคนที่ชอบพูดถึงประวัติศาสตร์มากที่สุดคือชนชาติกัมพูชา นะครับ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่รับชมนะครับผมเดี๋ยวจะวางลิงก์เพจไว้ให้ สวัสดีครับ